พระเจ้าของฉันคือใคร และทำไมฉันจึงอยากให้ทุกคนได้รู้จักพระเจ้าของฉัน พระเจ้าของฉันคือ พระเจ้าเที่ยงแท้ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้สร้างมนุษย์ และระบายลมหายใจให้มนุษย์มีชีวิต พระเจ้าของฉันคือพระเจ้าผู้ทรงรักมนุษย์ ยอมลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ยอมต่ำต้อย ยอมถูกปฏิเสธ ยอมถูกกังขา ยอมถูกกล่าวหา ยอมถูกตรึงตายที่กางเขน เพราะความรักที่มีต่อมนุษย์ล้วนๆ พระเจ้ายอมตาย เพราะเชื่อมั่นว่าในกายที่ปราศจากบาปของพระองค์ จะทรงไถ่กายที่เต็มไปด้วยบาปของมนุษย์ และโดยการหลั่งเลือดของพระองค์ จะทรงล้างบาปมลทินทั้งสิ้นที่มนุษย์มี พระเจ้าของฉันคือ พระเจ้าผู้แบกบาปของทั้งโลก และนำไปตรึงที่กางเขน ทรงเป็นพระผู้ไถ่บาป ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ทรงมาเพื่อจะไถ่มนุษย์ให้เป็นไทยจากบาป จากผลของบาป จากนรกบึงไฟ และจากการพิพากษาและพระพิโรธทั้งสิ้น พระเจ้าของฉันคือ พระเจ้าผู้จัดเตรียมสิ่งดีทั้งสิ้นในชีวิตของฉัน ไม่มีนามอื่นใด ไม่มีพระใด ไม่มีสิ่งของใด ไม่มีพระพรใด ไม่มีเงินทอง และการเงินการงานใด ไม่มีมนุษย์คนใดจะจัดเตรียมสิ่งดีให้ฉันได้เท่ากับพระเจ้า พระเจ้ารักฉันมาก และทรงจัดเรียงชีวิตของฉันให้ต่อตรงกับท่อพระพร สิ่งดีๆในชีวิตของฉันจึงเกิดขึ้น และติดตามชีวิตฉันไปเสมอในทุกๆห้วงเวลาแห่งชีวิต พระเจ้าของฉันคือ พระเจ้าผู้ล่วงรู้อนาคต ทรงรู้ตอนจบตั้งแต่ตอนเริ่ม พระเจ้าทรงเห็นทางข้างหน้า แม้ในเวลาที่ฉันมองไม่เห็น พระเจ้าทรงเห็นอุปสรรค และทรงเป็นทางออก พระเจ้าทรงเห็นวิบัติ และทรงเป็นทางหนี พระเจ้าทรงเห็นปัญหา และทรงเป็นทางแก้ ฉันสามารถพึ่งพาและวางใจพระเจ้าได้เสมอในทุกสถานการณ์ พระเจ้าของฉันคือ พระเจ้าแพทย์ผู้ประเสริฐ ทรงรักษาเยียวยาฉันจากภายในจนถึงภายนอก จากจิตใจส่วนลึกที่เลวร้าย ไปสู่ชีวิตใหม่ที่เต็มล้นด้วยความดีงามจากสวรรค์ ฉันสามารถสรรเสริญในพระคุณของพระเจ้าได้อย่างสุดหัวใจ เพราะพระเจ้าทรงไถ่ฉันและครอบครัวจากปากเหวแห่งความตาย ทรงไถ่ฉันกู้ฉันจากความล้มเหลวและการล้มละลาย ฉันไม่มีอะไรจะอวดได้นอกจากพระเจ้า พระเจ้าของฉันคือเพื่อนที่ดีที่สุด ฉันมีพระองค์เท่ากับฉันได้รับมิตรภาพที่ดีที่สุด ฉันไม่เคยเหงา ฉันไม่เคยรู้สึกขาด เมื่อฉันได้รับการเติมเต็มจากพระองค์ ฉันเต็มล้นด้วยสันติสุขและความรักมั่นคง เมื่อฉันเดินในการเจิมของพระองค์ ฉันเต็มล้นราวกับเดินในสวนสวรรค์ พระเจ้าทรงจูงมือฉันไปก้าวต่อก้าว ทรงนำหน้าชีวิตของฉันด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้ในยามที่ฉันอ่อนแออย่างที่สุด พระเจ้าทรงปลอบโยนและเล้าโลมจิตใจ กำลังทั้งสิ้นในชีวิตของฉันได้รับการเติมเต็มเสมอ เมื่อฉันแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ พระองค์ทรงตรัส เสียงกระซิบภายในวิญญาณ นำความเบิกบานมาสู่ชีวิต แม้ไม่มีใครได้ยิน แต่พระเจ้าทรงได้ยิน และทรงตอบเข้าไปในก้นบึ้งแห่งจิตวิญญาณของฉัน ฉันจะหนีไปไหนพ้นจากพระพักตร์ที่แสนเมตตาของพระองค์ ฉันจะหนีไปไหนพ้นจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ไม่มีพระเจ้าองค์ใดเทียบเทียมพระเจ้าที่ฉันรู้จัก พระเจ้าเที่ยงแท้แห่งอิสราเอล พระเจ้าของบิดาแห่งความเชื่ออับราฮัม อิสอัค และยาโคบ พระเจ้าพระบิดาของพระเยซูคริสต์ พระเจ้าแห่งอัครสาวก และบิดาแห่งคริสตจักรยุคแรก พระเจ้าผู้อยู่เหนือคริสตจักรเที่ยงแท้ของพระองค์ พระเจ้าแห่งวิญญาณจิตของฉัน ฉันเป็นหนี้พระองค์องค์เจ้าชีวิต เจ้าบ่าวแห่งวิญญาณจิตของฉัน ชีวิตฉันโหยหาพระองค์ ฉันจะรอจนกว่าพระองค์จะมารับตามคำมั่นสัญญาของพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดความคิดสุดกำลัง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรต อาเมน